จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางภาคอีสานที่ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์อีกมากมาย ให้ได้เลือกซื้อเป็นของฝากทุกครั้งที่มาเยือนหนองบัวลำภู กลุ่มหัตถกรรมบ้านจอมทอง หัตถกรรมงานฝีมือที่ถูกสืบทอดจากบรรพบุรุษมาจนถึงชนรุ่นหลัง จากการนำวัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น มาจักสานเป็นข้าวของเครื่องใช้ ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน งานจักสานจากต้นคล้า เช่น กระติบข้าวเหนียว ตะกร้าสาน กระเป๋าจากคล้า สวยงาม ประณีต หลากหลายดีไซน์ งานหัตถกรรมที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ผลิตภัณฑ์จักสานจากคล้า ผลิตและจำหน่ายโดย กลุ่มหัตถกรรมบ้านจอมทอง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โทร 084-954-4936 เชิญร่วมช็อป ร่วมอุดหนุนสินค้าของดีจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชน และร่วมสร้างโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ชุมชน สามารถอยู่รอดและแข่งขันในตลาดสากล